ตัวนี้ก็ไข่อีกแล้วแม่ไหม เบิ่งด้วยนี่เหลืองๆเหลืองๆที่เห็นเหลืองๆคือไข่ของมันเนี่ย เห็นไหมครับ ครับกลับสวัสดีครับพบกับผมในช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับมาครับเมนูตามคำเรียกร้องนะเรียกร้องมาเยอะซะเหลือเกิน เมนูต้มเปรตปลาไหลครับนี่ครับ ไอ้ปลาไหลมานี่ก็เป็นแจ่วปลาร้า ปลาแดกบองนะวันแจ่วปลาร้าเอิ้นปลาแดกบอง บองเองครับ มาครับกินข้าวกันมื้อนี้ เมนูแซ่บๆแซ่บแน่นอนต้มเปรตปลาไหลเห็นปะ โอ้ เป็นวันหยุดแต่ต้องไปตลาดแต่เช้า เพื่อสิไปจัดหาเมนูนี้ครับ มันต้องไปตลาดเช้านะ ไปสวยแม่ค้าเก็บร้านเบิด <coughs> มึงเนี่ยไปเลย โอ้โหแซ่บแซ่บแซ่บ ตำปลาแดกบองเสร็จ เอาข้าวเหนียวจิ้มในครก ทั้งแซ่บครับ <laughs> ผงใสผงใส ผักจะงามครับผักวอเตอร์เกต ต้มใส่ใบสมง ผักใต้ใบชะมวงมันอันเดียวกันนะครับเนี่ย สมงชะมวงอันเดียวกันนั่นแหละ บางคนเอิ้นชะมวงบางคนเอิ้นสมมวงเนาะ ปลาไหลไข่ อันเหลืองๆมันไข่ปลาไหลเด้อ บอกเลยสุดเท่านั้นมา สุดยอดเนี่ยมันหมาสุดยอดปลามันเอียนเป็นว่า มันอีหลี ปลาไหลไร้ก้าง บ้านอื่นเพิ่นปลูก ฝรั่งไร้เม็ด องุ่นไร้เม็ดนี่มีแต่แนวแพงพวกที่ไร้เม็ดพวกที่บ่มีเม็ดนี่มีแต่แนวแพงนะผมก็ปลูกคือกันครับ ปลูกข้าวโพดไร้เม็ด บ่มีจักเม็ดมีแต่ฝัก ยำดีๆก่อนที่เคี่ยวนะครับเอ้ยก่อนที่กลืนนะครับ ปลาแดกบอง วานนี้เพชรงาน โอ้ได้รับคำชมมาสั่นวะ คือเอาฟัง ครูเพิ่นโทรมาคุยกับหัวหน้า โอ้จ่าวุฒินี่เรียบร้อยมากเลยนะครับเป็นผู้ใหญ่มากนิสัยดีมากเลยนะ <laughs> ผมนั่งอยู่กลางพอดีได้ยิน โอ้ผมนี่โอ้ ปลื้ม <laughs> ก็บ่ได้จีบบ่ได้มากันนะครับเพราะว่าก็นั่งคุยกับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เป็น เมียของทหารในค่ายกันเป็นครูอยู่นั่น ก็นั่งเลยนั่งคุยกัน ก็ได้ว่าเป็นเมียรุ่นพี่น่ะ แล้วเพิ่นก็โทรมาเว้ากับหัวหน้าผมอีกทีหนึ่ง ได้พอผมได้ยินโอ้ ใจลอยเลยมั้ย ต้องขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งสอนมา บ่แม่นไปไสมาไสเขาเว้าลับหลังโอ้คนนี้ถ่อยมากคนนี้สกปรกเลย สะทุนมากซั่นบ่ไหวนะครับนะ อืม จริงมันต้องเป็นแจ่วพริกผงนะ แต่นี่คิดอยากกินไอ้ปลาแดกบองเลยเด้ ซื้อตะไคร้ซื้อใบมะกรูดมา สับเอา ตัวนี้ก็ไข่อีกแล้วแม่ไหม เบิ่งด้วยนี่เหลืองๆ เหลืองๆที่เห็นเหลืองๆคือไข่ของมันเนี่ย เห็นไหมครับ ไข่มันติดอยู่กับไส้เลยนะ ของแซ่บเลย ขมอำลำเลยบอกให้ สุดยอดเนื้อมันหมา สุดยอดปลามันเอี่ยน แต่สุดยอดของเอี่ยนคือไส้เอี่ยนนี่แหละครับนะ แซ่บอีหลี โอ้ บ่ได้ย่างไปเอาหำบักมี่หลังบ้านมาเนาะ หำบักมี่มาตุ้ยกับปลาแดกบองผมนี่ไหม คือสิเข้ากันได้ปะ เดี๋ยวผมแป๊บนึง แป๊บนึง ไปเอาหำบักมี่กัน เดี๋ยว กินจะคำก่อน ย่างไปเบิ่งหำบักมี่หลังบ้านมีแต่หน่วยใหญ่แล้ว <laughs> บ่มีหำ มีหน่วยใหญ่เลยบ่ได้เอาซ้ำนะครับ ไปตลาด หำบักมี่ซื้อกันมาขายไหม โอ้ ใหญ่กว่ากำปั้น เอ้ย ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดนึงอะ หำบักมี่นะ สองหน่วย 10 บาท ซั่นว่าหำบักมี่อะ อยู่บ้านผมละปิดทิ้งเบิด มันดกหลายก็ปิดทิ้ง เอาแต่หน่วยที่มันเป็นหน่วยไว้ แซ่บขนาด จัดไปตามคำขอเด้อครับเด้อ มื้อนี้ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดน่าสิเป็นซอยจุ๊ เดา <laughs> เพราะวันอาทิตย์เพิ่นสิฆ่าเนื้ออยู่นี่ ฆ่าวันอาทิตย์มื้อเดียว อยากกินเนื้อสดๆ ต้องที่วัง เอานะครับ คลิปนี้ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเมนต์ ขอบคุณใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ